อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันร่วมกันสู้ภัย ยอมตายเพียงไหลเพียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราฝึกเรียนป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน
การบริหารทักสี่ห้าท่า ถ้าไม่ดีก็สามท่าสิบท่านะไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น นะคำบอกคำสั่ง นะให้ทุกคนช่วยกันเสียงดังฟังชัดถึงจะสามสิบคนก็แล้วแต่นะช่วยกันต่อไปท่าตรงเป่าปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดทีเลย เฮ้ย กระเป๋าปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดต่อไปท่าเตรียมเป่าปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดกระโดดเลยอยู่ลักษณะนี้ต่อไปท่าเตรียม สามยก สามยก
สามยก สามยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่ง
สาม อยู่ท่าตรงแล้วก็เฮ้ดังๆ ท่าตรง อยู่ในท่าตรงคือท่านี้ท่าเตรียมใหม่ ท่าเตรียมใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ยกมือไว้ต่อไปท่าตรงกระโดดมันอยู่ในท่าตรงนะไม่ใช่ยกมือลักษณะที่ท่าตรงไม่ใช่ ต่อไปอยู่ในท่าตรง เริ่มดีเริ่มดี อันนี้คือหนึ่งครั้งต่อไปต้องมีสร้อยเอาพอปลอนะมันต้องมี ลงไป ขึ้นมา เอาพอปลอ ลงไป ขึ้นมา
เมตตา เมตตา
กล้าหาญ
กล้าหาญ
สู้ตาย
สู้ตาย
เยี่ย
เยี่ยม
ปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีของภัยมาเป็นสุขเถิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร เป็นสุขเถิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร
เอียร์ปุ๊บใครได้ที่แล้วดิไม่ต้องเอียร์นะครับใครที่เอียร์นั้นแสดงว่ายังไม่มีที่ลงแต่ทุกคนทราบ เอาใหม่มันต้องกว่าจะเกิดความชำนาญ
เรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมตราเราจะฝ่าไป เราขุดเตรียมป้องของภัยยอมตายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลของภัยจากมนุษย์ต่างภัยพรานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู้ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีของภัยมา
ยกมานะ
เบาๆนะ
ก้าวขวานับสองก้นนั่งพื้นนับสาม
เชิญปวง
ตรงฉากลักษณะนี้อ้าวลองดูเรื่องนี้ยกมือขึ้น ตรง จังหวะที่สี่
อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมตราเราจะฝ่าไป เราขุดเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ
คือท่าการแสดงการเคารพ นะครับ ในขณะที่อยู่กับที่นะครับเคลื่อนที่ตาม
อัคคีภัยสา
นะครับเพื่อความสวยงาม เวลาเราได้รับการเคารพนะครับ
แนบใจ
ก็จะมองดูดีเป็นไงมือแตกอ้าซ่าไหม
ของภัยมี
ไม่ลง ต่อไปทางซ้ายนะครับทางซ้าย
จะอาสาปกป้อง
ทางซ้าย
เมื่อมีภัยมา
ทุกครั้งครับถ้าเคารพต้องหวัดดีครับไม่รู้เรื่องหรอกหวัดดีใคร นะครับเดินมาทางซ้ายสวัสดีครับ มีกี่ขั้นตอนถอดหมวก สามครับ สวมมีกี่ขั้นตอน สามครับ สามตั้งหัวแม่มือขึ้นนะครับลักษณะนี้
อาสาสมัคร
อ่า
ป้องกัน
บีบเอาไว้ศอกซ้ายบีบข้างลำตัว
ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมตราเราจะฝ่าไป เราขุดเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลของภัยจากมนุษย์
ซ้าย
ต่างภัยสารภัยจากชีวเคมี
ตรง รับ หนึ่งต้องดูปลายเท้าครับดูก่อนสอง
อัคคีภัยสารพัน
ผิดถูกไม่ว่ากัน
สู้ภัยทุกรูปแบบ
เสียงดังไว้
แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปก
ซ้ายมือรถมาหมอบทางซ้าย
เมื่อมีของภัยมาเป็นสุขเจิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร เป็นสุขเจิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร
มอไซค์มาทางซ้ายล็อก แถวต่อเลขสี่ข้าพเจ้าเฮปุ๊บวิ่งมาทันทีเลย
อาสาสมัคร
แถวต่อเลขสี่ข้าพเจ้า
ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
เสียงเบากลับไปเกิน
ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย
เออ ไว้ดูไว้ดูไว้ ต้องไวนะต้องไวนะ เอา มาเล่นแถว
ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป
แถวต่อเลขสี่ข้าพเจ้า
เราฝึกเตรียมป้องของภัย
ทั้งหมดทั้งหมดนิ่ง มาหมอบ
ยอมพลีกายอาสาป้องกัน
หมอบ ช้าอยู่ มันต้องไวกว่านี้สั่งหมอบปุ๊บทันทีเลยคืนนี้ต้องพามานอน
ภัยจากสงครา มภัยจากดินน้ำลมไฟ
ยกแขนยกขาขึ้น ยกแขนยกขาไว้
อีกมวลของภัยจากมนุษย์
ทั้งหมดลุก
ต่างภัยสารภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู้ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีของภัยมาเป็นสุขเจิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร เป็นสุขเจิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราฝึกเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลของภัยจากมนุษย์ต่างภัยสารภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู้ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีของภัยมาเป็นสุขเจิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร เป็นสุขเจิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราผุดเตรียมป้องพ้องภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลพ้องภัยจากมนุษย์สุดต่างภัยสารภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู้ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำ
ไปไปเอาถุงมดแดงมา อันนี้ไปเอายางรถ ปิกอัพเด้อ เนี่ยตรงเนี้ยตรงมุมเนี้ย ไอ้ใครไอ้ใครตะกี้ ใครตะกี้อยู่ ไหนแหลมเรียกมานี่
อปพลวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้จะทำการฝึกอปพรทดสอบกำลังใจและจะมีการแข่งขันกีฬาอปพรโลก นะมันเป็นกีฬาชนิดใหม่ที่เราต้อง หัดให้เขาเล่น เพราะว่าอปพรอปพรบางคนอาจจะไม่เคยเล่น วันนี้จะเป็นการแข่งขันทดสอบอาจจะบรรจุไว้ในกีฬาอปพรโลก อย่าลืมไปเอาอุปกรณ์อันนี้มาดิ ตามมาตรวจเรียนนั่นนี่ เดี๋ยววิ่งลงมานับหนึ่งสิบเดี๋ยว บอกให้เข้าเวียนไม่เข้านี่เป็นยังไงเนี่ย ปกติต้องเข้าเวียนนะเร็วๆครับ รวม นับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สอง สาม ปะละเลย ไม่ปฏิบัติหน้าที่เห็นไหม ครูเวรไม่บอกไม่มีใครบอกก็เลยไม่เข้าเลยสบายจะเกินไปเลย เพราะเป็นอย่างเงี้ยดันพื้นท่าเตรียม เตรียมสิเตรียม ดันพื้นท่าเตรียม ปึ๊บ เนี่ยเพราะอะไรเพราะไม่เข้าเวรเพราะฉะนั้น มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ทราบ หน่อยสองยก สองยก ปฏิบัติ ตรงไหม ลองกันพร้อม
โลกกลมๆใบนี้ ชีวิตมีหลากหลายล้วนก็มีความหมายทุกหัวใจมีความสำคัญ เอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเพียงไม่หวั่นไม่ไหว มีใจกล้าหาญทำในสิ่งที่ฝันสักวันจะเป็นตำนานเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอยเอิง ดังเจ้าไม้ตัวนี้ที่ทำในสิ่งยิ่งใหญ่ ย้ำขึ้นใจเพลงที่ใครก็เคยได้ฟัง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆด้วยความห่วงมีเขี้ยวใต้งวงมีความหน้ามีหูมีตาหางยาว
เป็นไงบ้างครับเล่นกีฬาคืนนี้
สนุกครับ
บอกความรู้สึกให้เขาฟังหน่อยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ฝึกที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ขนาด ขนาดสนุกดีครับ
สนุกดี
ครับ
กลับไปบ้านแล้วจะชวนคนอื่นเข้ามาอีกไหม
ครับชวนครับ
ในชีวิตไม่เคยเห็นใช่ไหม
ครับในชีวิตไม่เคยเห็นครับ นี่สนุกดีแล้ว เข้าท่าดีครับ อยากอยาก มีมีต่อต่อไปครับ <laughs> เดี๋ยว
ละให้มันดังดัง
เรามาหัวลอยมันดังดัง
หัวลอยไล่ฟ้ามันพัง
หัวลอยฟ้ามันพัง
เสียงดังละไม่ต้องอายใคร
เสียงดังไม่ต้องอายใคร
ก็รอนั้นดีดีดี
รอนั้นดีดีดี
ตีแล้วก็ดังดังดัง
ตีก็ดังดังดัง
คุณมีแล้วก็รอหรือยัง
คุณมีก็รอหรือยัง
ถ้ายังไม่มีไม่ได้ตีก็รอ
ก็ยังไม่มีไม่ได้ตีก็รอ
แท้จริงนะเนาะก็คือตีเกาะ
แต่จริงนะน้องก็คือตีเกาะ
อย่าลีล้อได้ยินเสียงมันละให้ท่านรีบไป
อย่าลีล้อได้ยินเสียงมันให้ท่านรีบไป
ก็รอนั้นมาจากไหน
ก็รอนั้นมาจากไหน
ใครละครับเป็นคนจับ
ใครละครับเป็นคนจับ
กูฝึกเขาดีชะมัด
กูฝึกเขาดีชะมัด
เขาเป็นคนจัดให้ตีก็รอ
เขาเป็นคนจัดให้ตีก็รอ
ตีก็รอ
ตีก็รอ
เอ้าตีก็รอ
เอ้าตีก็รอ
เอ้าตีก็รอ